พี่น้องนี่เด้อ เดี๋ยวสิให้เบิ่งอันมื้อวานที่ว่าเผาหน่อไม้เทิงสังกะสีนี่ นี่พี่น้องลองเบิ่งนี่ อ่อนแอแลดีๆ นี่ อยากให้สุกน้อยสุกหลายก็จัดไป ที่สำคัญ ที่สำคัญจุดเด่นเลย เห็นบ่ พี่น้องเห็นบ่ มันบ่ไหม้ มันบ่ดำ แต่ว่าก็อัน เฮาก็ต้องเฝ้าคือว่าแหละเนาะ แต่ว่าเปอร์เซ็นต์ของความขาวนี่ ของความบ่ไหม้นี่ มันสิดีกว่าพี่น้อง แล้วเบิ่งนี่ นี่ แล้วเบิ่งดูนี่ อ่อนแอแลงามงาม สีสวยด้วย นี่ มือก็บ่ดำ มาปอกก็บ่ดำ พุ้น คนเฮ็ด แม่ใช้มือเอากระตา เอากระตาขึ้นมาเบิ่งดูแม่ แม่กระตาขึ้นมาเบิ่งนี่ เปียกก็ยังบ่ดำเลยพี่น้อง เปียกยังบ่ไหม้เลย เห็นบ่นี่ อันที่เผามื้อวานนี่พี่น้อง ที่ลงไอ้คลิปสั้นให้พี่น้องเบิ่ง อุ้ย ดีแฮงยังว่าพี่น้อง ว่าแม่ลาวคิดได้ว่าอันมีสังกะสีอยู่ ลองเอามาค้างเบิ่ง มันดีอีหลีพี่น้องนี่ บ่ไหม้เลย นี่ เดี๋ยวสิไปเอามาเฮ็ดอีกก่อนนี่ ดี ดีแฮง ดีแฮงนี่ เฮ็ดเป็นอันหน่อไม้อัดถุงไว้นี่ เฮ็ดไปแต่กินโดนๆ นี่ เอาไปนึ่งอีกเทื่อนึงบ่แม่นี่ อันนี้เผาพอสนๆ นี่พี่น้อง เผาพอสนๆ นี่
จัก 20 นาที
แล้วก็เอาไปนึ่ง บ่ต้องนึ่งโดน รอบที่แล้วนึ่งโดนนี่ นึ่งโดนก็เสียเด้พี่น้อง อยู่ได้บ่โดนมันเปื่อย เด้อพี่น้อง ต้องตั้งเวลาไว้เด้อ ทางที่ดีเด้อ ต้องเฝ้าเด้นี่ นี่ อุ้ย งามงาม หอม เฮ้ย หอมชื่นใจหลายพี่น้อง นี่ ลองเฮ็ดเบิ่ง ลองเฮ็ดเบิ่ง มีสังกะสีอันว่างๆ เปล่าๆ อยู่น่ะ มาตัดเฮ็ดใส่กับเตานี่ มันวางได้หลายพร้อมพี่น้อง บ่มีหยังดอก วางได้หลาย แล้วก็บ่ฮ้อนมือ บ่ไหม้มือ บ่ดำมือ บ่ต้องย้านไฟกระดอกกระเด็นใส่ สบายแฮง นี่ เดี๋ยวมื้อนี้สิได้ไปเอามาเผาอีกก่อน หน่อไม้ก็ยังหลายอยู่ ยังเหลือหลายอยู่คือเก่าพี่น้อง มันออกนำเรื่อยเนาะ เพราะว่าฝนมันตกช่วงนี้ ดินมันซุ่มดีอยู่นะ เออ เข้าท่า ไปลองดูนะ เพื่อนๆ ไปลองเบิ่ง เผาหน่อไม้ใส่อันแผ่นสังกะสี เอาสังกะสีค้างเทิงเตาเลยนี่ ตัดแผ่นพอดีกับเตานี่ ติดตามไปคลิปหน้าจ้า มีหยังดีๆ เดี๋ยวเอามาแชร์จ้า